เริ่มเกมครับ
มาครับ
ตัวแรกครับ
ตัวแรกอ่ะโหอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยของกูน้ำสองเลยเนี่ย
ของผมก็เหมือนกันพี่
ไอเนี้ยของพี่ก็น่าจะ20 บาท
ของผมก็สัก50แล้วกันตัวที่สองครับสิมสันครับ
เดี๋ยว เด็กน้อย
โอ้โห
งานป้ายตัวนี้นะ150
ผมได้
เอา150
ก็150เหมือนกัน
แพนด้า
แพนด้า
แพนด้าเก่า ประมาณ50 บาท
โอ้โหก็ประมาณ100ไป
โอ้โหไอ้เหี้ยหนักเลยกู
สิบโห
เหมือนกันอ่ะ 20กับ 20 อ่ะ
เหมือนกันเป๊ะ
20 บาทแล้วกู
อ่ะนี่ผมตีอ่ะผมให้100โหอะไรวะเนี่ย
ยี่ ส่วนตัวนี้น่าจะได้สัก70-80 บาท
ผมก็น่าจะ50ตัวนี้แล้วกัน
เฮ้ยดิสนีย์โหมึง20 บาทอย่างเงี้ย
โอ้ย 20เลยอย่างงี้
เอ้ยของพี่น่าจะได้สักประมาณ100
เฮ้ยวงมาแล้วอ่ะโรลลิ่ง้ว่ะ
โอ ยมิกกี้เมาส์นี่น่าจะได้100 เดียว
ผมเอาสักมา150พอ
150
นี่ครับโอ้โห
อุ๊บิทเทิลบิทเทิล
20 บาทพอ 20 บาทพอนี้พอเลย
นี่250
ไม่รู้อะผมนัวเอาแล้วกัน
โอ้โหเฮีย Star Wars ว่ะ
โอ้โห20
20ของพี่ยังได้100
ผู้ชนะคือพี่พีครับผม
เย้
อย่าติดรอนะอย่าติดรอ
ไม่มีรออยู่แล้ว
ฝากติดตามช่องวันติงแวร์เฮาส์และวันติงสโตนแล้วก็วันติงวินเทจด้วยนะครับ ถ้าวันติงแวร์เฮาส์จะมีขายกระสอบวันติงสโตนจะเป็นไลฟ์24 ชั่วโมงเดี๋ยวมาเล่นเกมนี้เรื่อยๆยังไงฝากเจอกันได้สวัสดีครับ
แพ้มีอะไรพูดไหมครับ
จุ๊บจุ๊บ